สวัสดีค่ะนักเรียน ครูปิงมาแล้วค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในเรื่องของคำประวิสรรชนีย์ไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะนำเสนอความรู้และความเข้าใจอีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นเรื่องคำไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ คำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก่อนอื่นขอทบทวนทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าเราจะกลับไปสู่คำประวิสรรชนีย์กันก่อนคำประวิสรรชนีย์ตามที่ครูได้บอกนักเรียนไปนะคะจะต้องเป็นคำที่ปรากฏสระอะและจะต้องอ่านออกเสียงอะเต็มเสียง ขอย้ำอีกครั้งคำประวิสรรชนีย์เป็นคำที่ปรากฏสระอะในคำและต้องเป็นคำที่อ่านออกเสียงอะเต็มเสียงนะคะทบทวนคำประวิสรรชนีย์กันอีกครั้งค่ะ มะม่วง สะดือ ชนะ จระเข้ สะใภ้ ขยะ ตะลึง ระเบียบ กะปิ ตะลุย สะดุด มะระ คะแนน ทะลุ ระฆัง สะพาน และต่อไปเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ แน่นอนว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ ก็ประสมสระอะเช่นเดียวกันค่ะนักเรียน สระตัวนี้เหมือนกันเลย เพียงแต่ความแตกต่าง ความแตกต่างคือจะไม่ปรากฏรูปสระอะให้เราเห็นเลยนะคะ ไม่ปรากฏสระอะให้เราเห็นเลยค่ะในคำนะคะนักเรียน แต่เวลาอ่านค่ะ นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงอะ แต่ไม่เต็มเสียงค่ะ ไม่เต็มเสียงเลยนะคะ เป็นเพียงอะ กึ่งเสียงเท่านั้น ขอทวนอีกครั้งนะคะ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์จะประสมสระอะค่ะ เพียงแต่ไม่ปรากฏรูปสระอะให้เราเห็นนะคะ รูปนี้ไม่ปรากฏ แล้วเสียงด้วยค่ะ เสียงก็แตกต่างกัน ถ้าเป็นคำประวิสรรชนีย์ เสียงอะจะเต็มเสียง แต่ถ้าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เสียงอะจะออกเสียงเพียงกึ่งเสียงเท่านั้นค่ะนักเรียน คุณครูมีตัวอย่างคำมานำเสนอนักเรียนด้วยนะคะ ดูจากภาพนักเรียนก็คงจะพอทราบว่าคำเนี่ยเมื่อเขียนออกมาแล้วเพื่อสื่อถึงภาพจะเขียนได้อย่างนี้ ต่อเต่าลอลิงกอไก่ และนักเรียนก็จะพูดกันอย่างคุ้นเคย นักเรียนก็ชอบด้วยเรื่องราวที่สนุกสนานตลก นักเรียนจะอ่านเพียงแค่กึ่งเสียงเท่านั้น นักเรียนจะไม่อ่านลงเต็มเสียงว่าตะโลกแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ถูกต้องนะคะ เสียงสระอะนะคะ เกิดขึ้นตรงไหนอ่ะมาดูกัน เสียงสระอะจะผสมตรงนี้ค่ะ ตรงพยัญชนะต่อเต่า นี่คือเสียงสระอะนะคะแต่นักเรียนเห็นไหมคะว่าไม่ปรากฏรูปสระอะไม่ปรากฏรูปสระอะเลยนะคะ มาดูคำอ่านกันค่ะคำอ่าน เราต้องเขียนให้เต็มเพราะฉะนั้นคำอ่านเสียงที่หนึ่งนักเรียนก็เขียนเต็มๆไปเลยเป็นตออะตะไปได้เลยนะคะนี่คือเสียงที่หนึ่งหรือพยางค์ที่หนึ่งแล้วนักเรียนก็ขีดพอขึ้นเสียงที่สองหรือพยางค์ที่สองเนื่องจากตลกนะคะเป็นการนำด้วยอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวคุณครูก็เคยแนะนำนักเรียนไปแล้วเราต้องดึงเสียงพยัญชนะด้วยหอหีบนะคะมาดึงเสียง ก็จะเป็นเสียงสูงขึ้นเป็นหลกนะคะอ่ะดูซิเขาอธิบายอะไรให้เราฟังอีกบ้าง ทบทวนอีกครั้งตลกเป็นคำที่ประสมสระอะแต่ไม่ปรากฏรูปสระอะเวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงอะกึ่งเสียง และเช่นเดียวกันค่ะคำอธิบายเดียวกันเลยคำว่าฉลาม ค่ะตามนี้เลยนะคะเสียงที่หนึ่งฉะเสียงที่สองหลามนักเรียนเห็นไหมคะ คำไม่ประวิสรรชนีย์จะไม่ปรากฏรูปสระอะ แต่ อ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะอยู่ในคำเพียงแต่อ่านออกเพียงแค่กึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ ขนมค่ะ ของโปรดของนักเรียนเลยคำนี้ สโหนดอกสโหนสีเหลืองสวยงาม เราไปซื้อของมาทำกับข้าวเราไปที่ตลาด คำอธิบายเดียวกันเลยนะคะนักเรียนดูตัวอย่างคำประกอบความรู้ความเข้าใจนะคะ ต่อไปค่ะเรามุ่งหน้าไปโรงเรียนเขานิเวศรถของเราวิ่งอยู่บนถนน คำอธิบายเดียวกันทั้งหมดนะคะนักเรียน ขมิ้นค่ะ นักเรียนดูหน่อยนะเวลาเขียนคำอ่านนะคะต้องเป็นหอมออีนอหมินแล้วไม่โทรนักเรียนดึงมานะคะเป็นขมิ้นนะคะเวลาเราพูดให้เราพูดตามปกติเราไม่ลงเสียงน้ำหนักเต็มเสียงว่าขะนะคะให้เราลงเป็นขมิ้นตามปกติไปได้เลยนะคะนักเรียน อ่าเราใช้ความคิดเราทบทวนสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจกลั่นกรองออกมาจากสมอง สมองของคนเรานี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าไปดูตัวอย่างกันให้หลากหลายเลยอาจจะมีตัวอย่างซ้ำบ้างนะคะก็คุณครูขออนุญาตข้ามนะมาดูคำว่าขโมยค่ะขโมยเนี่ยนักเรียนส่วนใหญ่จะเขียนผิดนักเรียนจะนำขอไข่เนี่ยไว้ด้านในใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วขโมยอยู่ด้านนอกนะคะ นักเรียนจำง่ายๆเลยหลักการจำก็คือขโมยเนี่ยเป็นคนนอกที่เข้ามาขโมยของในบ้านเราเพราะฉะนั้นวางรูปขอไข่ไว้ด้านนอกนะคะนักเรียนเมื่อเขียนคำอ่านนักเรียนก็ใช้เสียงแรกเป็นขออาขาไปตามปกติก็ยังปรากฏเสียงสระอะอยู่ถูกไหมคะแต่ในรูปของการเขียนจะไม่ปรากฏสระอะนี่คือคำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะโมยนักเรียนก็เขียนปกติเลยก็คือมโอยโมย ต่อไปค่ะ สวัสดี จรวด ดูตัวอย่างคำเป็นประสบการณ์นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะมีเกมการเรียนรู้เพื่อที่นักเรียนจะได้สะสมแต้มต่อจากนี้ด้วย นักเรียนรับชมก็เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนเองด้วยนะคะอ่ะมาดูคำว่าปฏิทินกันหน่อย นักเรียนต้องเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะตอประตักตัวนี้ค่ะ นะคะ นักเรียนต้องเปลี่ยนเป็นตอเต่าเนาะเวลาเขียนคำอ่านนะคะ มีสามพยางค์ด้วยกัน พยางค์ที่หนึ่งปะ พยางค์ที่สองติ พยางค์ที่สามทินนะคะ นักเรียนเปลี่ยนพยัญชนะด้วย เวลาเขียนคำอ่านอ่ะคำนี้ซ้ำขออนุญาตข้ามนะคะ อ่าเรามาดูกัน รวบรวมคำไม่ประวิสรรชนีย์มาอ่านด้วยกันกับนักเรียนกับคุณครูไปด้วยกันสนุกสนาน ถ้าอ่านได้ช่วยครูอ่านด้วย แต่ถ้านักเรียนยังไม่คล่อง นักเรียนก็ใช้โอกาสนี้ละค่ะ พยายามฝึกนะ แล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกคุณครูจะมีเกมประกอบการให้นักเรียนสะสมแต้มด้วย นักเรียนตั้งใจดูนะคะคำต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปดูคำแรกเลย หนังสือพิมพ์ มีหลายฉบับ เราก็จะใช้ตัวนี้ เวลาอ่านออกเสียงเราไม่พูดฉะบับอย่างนี้นะคะ พูดเป็นธรรมชาติเป็นอะกึ่งเสียงไปได้เลย เพราะเป็นไม่ประวิสรรชนีย์ไม่ปรากฏสระอะ แต่การออกเสียงนั้นผสมด้วยสระอะถูกไหมคะ คุณแม่ชอบรับประทานขนุน ก็เป็นผลไม้อย่างหนึ่งนะคะ ที่นักเรียนหลายคนก็คงชอบ เมล็ด สนุกหรือสนุกสนานนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งคำว่าสนุกและคำว่าสนานเวลาอยู่คู่กันก็จะเหมือนกัน เป็นคำไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ตลก อ่าเมื่อสักครู่นี้ก็บอกไปแล้ว สวรรค์ค่ะ เป็นคำที่มีรอหันเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็ไม่ประวิสรรชนีย์ด้วย ธรณี ที่แปลว่าผืนแผ่นดินนะคะ นักเรียนตรงนี้ค่ะ ไม่ประวิสรรชนีย์ แต่ออกเสียงสระอาตรงนี้ค่ะ รอเรือ ธรณี ธรณี อ่ะ อ่านเป็นอะกึ่งเสียงนะ จมูกค่ะ ทนาย พยาน ตุ๊กตา นี่ค่ะ เสียงอะกึ่งเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ ตุ๊กตา ชะอุ่ม พุ่มสวัย อันนี้พูดถึงต้นไม้นะคะ ที่มีความสดชื่น ฉลอง อ่า ฉลองงานปีใหม่ ฉลองบวชนาค สติ องุ่น ฝรั่ง นักเรียนคงเห็นแล้วใช่ไหมคะ ทุกๆคำที่ครูนำมานะคะ นักเรียน เป็นคำที่อ่านออกเสียงสระอะผสมอยู่ด้วย แต่ไม่มีรูปสระอะเลยค่ะ นี่คือคำไม่ประวิสรรชนีย์ คุณครูย้ำหลายรอบแล้ว นักเรียนคงพอจะแม่นยำแล้วนะคะ ขออนุญาตสรุปเลยเนาะ การสรุปเนี่ยครูก็จะแบ่งให้นักเรียนดูสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งแรกเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ คำที่ฝั่งที่สองก็คือคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ อ่านแน่นอนความเหมือนกันก็คือคำที่ประวิสรรชนีย์กับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือประสมสระอะ ประสมสระอะ ขอย้ำนะคะ ประสมสระอะทั้งคู่ อ่ะ แต่มาดูการปรากฏ การปรากฏก็คือถ้าเป็นประวิสรรชนีย์จะต้องปรากฏคงรูปสระอะให้เราเห็น แต่ถ้าไม่ประวิสรรชนีย์จะไม่ปรากฏรูปสระอะให้เราเห็น มาดูการออกเสียงกันหน่อยนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะนักเรียน อ่านออกเสียงก็คือออกเสียงอะเต็มเสียงเต็มที่เลย เน้นเสียงให้หนักไปเลย แต่ถ้าเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เวลาอ่านออกเสียงอะนะคะ นักเรียนก็ออกเพียงแค่กึ่งเสียงตามธรรมชาติของการที่นักเรียนพูดได้เลยในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูก็อยากจะเน้นย้ำให้นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอนี้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจจุดไหน นักเรียนก็สามารถที่จะรีเพลย์เพื่อที่จะรับชมซ้ำได้นะคะ ทบทวนบทเรียนกันด้วยทางนี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจที่แม่นยำมากขึ้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นเรื่องคำประวิสรรชนีย์และคำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน